รับศีลกันก่อน แล้วก็มาฝึกสมาธิ เราจะได้เป็นแนวทาง ทางข้อวัตรปฏิบัติ เป็นเครื่องดับทุกข์ ทุกข์ในอิริยาบถสี่นี่แหละ พระองค์สอนให้เห็นในอิริยาบถสี่เนี่ยทุกข์ จะยืนนานก็เป็นทุกข์ จะนั่งนานก็เป็นทุกข์ จะนอนนานก็เป็นทุกข์ แต่เราจะต้องกำหนด ให้มีสติสัมปชัญญะ ทำความรู้อยู่ทุกอิริยาบถ ให้ใส่ส่วนดูซะก่อน ว่าทุกข์ในอิริยาบถสี่นี้เป็นยังไง จึงเรียกว่าปฏิบัติเป็นเครื่องดับทุกข์นะ เพราะ ญาติของเราที่นั่งอยู่เฉพาะหน้า เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เพื่อจะมาหาแสวงหาแนวทาง เครื่องดับทุกข์ เมื่อเรารู้ทุกข์แล้วมีสติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ เราก็เปลี่ยนอิริยาบถ ทุกข์นั่นก็ดับไป เราควรกำหนดรู้ ว่าที่เราเปลี่ยนอิริยาบถนี่แหละ เป็นเครื่องเยียวยารักษา ทุกข์ที่มีอิริยาบถสี่เนี่ย ที่นี้เมื่อเรานั่งไปอีกทุกข์ดับก็ควรกำหนดรู้ นั่งไปนั่งไปก็เกิดมีทุกข์ ขึ้นในอิริยาบถนี้อีก เราก็เปลี่ยนอิริยาบถอีก ทุกข์นี้จะดับไปสุขก็เกิดขึ้น นี่ส่วนกาย พระองค์สอนให้รู้นี่ส่วนกาย ญาติโยมก็ต้องรู้ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็พยายามดูไปทุกอิริยาบถ ทีนี้เมื่อจะนอนอีกก็กำหนดรู้ ว่า จะระงับอิริยาบถ นอน นอนแล้วก็มีความสุข ก็กำหนดรู้ สุข ทุกข์ พอสุขนี่มันดับทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ในอิริยาบถนอน เปลี่ยนอิริยาบถ พลิก ตะแคง ทุกข์ก็ดับไปอีก สุขก็เกิดอีก อย่างนี้พระองค์สอนให้รู้ ให้มีสติสัมปชัญญะ ให้รู้ตามเห็นตามพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ ท่านแนะนำสอนเราไว้ ทีนี้ทำให้ตื่นในอิริยาบถสี่เนี่ยเป็นเครื่องดับทุกข์ ส่วนทางกาย แล้วอีก ส่วนใจ ใจฟุ้งซ่านรำคาญใจ นี่ท่านว่า อันนี้ละข่มได้ข่มทางใจได้ เราจะไม่เลิก เราจะไม่เลิกมีขันติความอดทน เราจะนั่งทนอยู่ได้ ทางใจเราไม่ลดละ หนักเข้าหนักเข้าก็ โยมก็จะรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้จริง ว่าอ๋อทางใจเนี่ยข่มได้ ไม่เป็นอะไร แต่กายเราต้องปฏิบัติอยู่เสมอ <coughs> เพราะอันนี้แหละ ขอให้ท่านมีสติสัมปชัญญะ ตื่นอยู่ในอิริยาบถสี่เนี่ยให้รู้ทุกข์เห็นทุกข์ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นี่ เมื่อนิวรณ์ห้านี้ดับสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นกับโยมเลย ไม่เคยรู้ก็รู้ได้ ไม่เคยเห็นก็เห็นได้ สามารถจะรู้ธรรมเห็นธรรมที่เราไม่เคยรู้เห็น นั่งเถอะนั่งปฏิบัติ หลับตามั่งลืมตาบ้าง หลับตาบ้างลืมตาบ้าง เนี่ย ถ้าไม่หลับซะเลยนั่นน่ะ ผงมันก็เข้าตานะ ถ้าหลับสมั่งก็ บ่มอินทรีย์ บ่มอินทรีย์จักขุอินทรีย์แล้วหลับตา ใจเราไม่ได้หลับหรอก เพราะ เราเอาพระพุทธเจ้ามาไว้ที่ใจ ตาเราไม่ได้หลับหรอก เราลืมอยู่ข้างใน ใจเราก็ไม่หลับ มีสติสัมปชัญญะความรู้อยู่ ทีนี้เมื่อจิตเราเข้าภวังค์ได้แล้ว ไม่เคยรู้ก็จะรู้ได้ไม่เคยเห็นก็จะเห็นได้ กายก็เบาจิตก็เบา อย่างนี้ก็เข้าภวังค์ บางครั้งจิตเข้าภวังค์แล้ว สว่างขึ้นก็มีนักปฏิบัติ แล้วก็สำรวมระวังดู ที่กายของเรา ที่ใบหน้าของเรา แล้วก็จะเห็น ก็ได้ หรือไม่เห็น กายเบาจิตเบา เราก็ประคองไว้ ทีนี้อานาปานสติพุทลมเข้าลมออกเนี่ย เมื่อลมนี่ละเอียดไปแล้ว เหมือน ไม่หายใจ โยมก็นิ่งอยู่ นิ่งดูอยู่ ดูว่าลมละเอียดแล้ว หายใจเข้า พอง ยุบหายใจออกท้องก็ยุบ ที่นี้พองยุบเนี่ย มัน พอลมมันน้อย ลมมันน้อย ทีนี้ ท้องก็ไม่ยุบไม่พอง เพราะ ลมนี่มันละเอียดลงไปแล้ว โยมก็นิ่งอยู่เฉยๆไม่ต้องไปตามดูตามเห็น ก็เดี๋ยวพอลมหยาบมา โยมก็ กำหนดลมหยาบรู้อยู่กับลมหยาบ ก็เข้าออกอยู่กับลมหยาบ ก็เดี๋ยวลมก็ละเอียด ลงไปอีก โยมก็นิ่งกำหนดรู้อยู่ พอลมหยาบมาก็เข้าไป รู้กับลมหยาบนั่นก็แล้วกัน เมื่ออย่างนี้แล้ว สติสัมปชัญญะ ในลมหายใจเข้า สติสัมปชัญญะอยู่ในลมหายใจออก ทีนี้ลมนี่ละเอียดมาก โยมก็ไม่ต้องไปตามหาลมพองยุบอะไร โยมก็นิ่งอยู่ นิ่งอยู่เฉพาะ ที่เรารู้เราเห็น สัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้นกับ นักปฏิบัติ ทีนี้ก็ จิตใจนี้ก็ จะผ่องใสขึ้น ความง่วงเหงาหานอนก็ไม่มีเบียดเบียน อารมณ์เหล่านี้มันก็ดับ นิวรณ์ห้าก็ดับ แล้วก็จะประกอบด้วยองค์ห้า ญาณทัศนะก็มีความรู้ทางจักขุวิญญาณบ้าง มีความรู้ทางใจอยู่เฉยๆบ้างนี่ อันนี้ก็โยมก็ประคองไป ดูใจไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยหนักเข้าหนักเข้าก็มีศรัทธามากเข้ามีศรัทธามากเข้า ก็จะเหมาะสม ในการสติสัมโพชฌงค์ก็จะเกิดขึ้นกับนักปฏิบัตินี่ ขอให้ญาติโยมเรา มีเพียรมีหมั่น